สายหยาบมาอีกแล้ว แต่ สำหรับบุ๋มนะสายหยาบของธนดลเนี่ยนะ เก่งแต่ปาก เก่งแต่ปากถ้าคนเขา ไอ้นี่จริงส่วนมากทุกคนจะเห็นไหมว่า ใครส่วนมากคนที่เขา พูดเก่งๆหรืออะไรเก่งๆเอาเข้าจริงๆอ่ะไม่ได้เรื่อง <laughs> เอาเข้าจริงๆอ่ะ คือนี่แหละแต่สำหรับคนนิ่งๆอ่ะน่ากลัว แต่ก็อย่างว่าอีกนะ มันต้องดูอีกแหละก็ดูอย่างปายนิ่งมันเป็นบางเรื่องแต่เรื่องผู้หญิงสำหรับบุ๋มนะบุ๋มว่าสองคนนี้ทั้งนุกทั้งปายเนี่ยนะ เอาจริงไหม ไม่ค่อยได้เรื่องทั้งสองคนพอเจอของจริงเข้าวิ่งหนีทั้งสองคนค่ะ ถึงจะชอบนมใหญ่นมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พูดหยาบเลยนะคือแบบเห็นนมเห็นอะไรอย่างเงี้ยชอบดูแต่พอเอาเข้าจริงๆนะคือแบบไม่รู้สิ ไม่ได้เรื่องหรอกวิ่งหนีสองคนเนี้ย แต่มันก็เป็นเรื่องปกติที่จะมองที่จะพูดขนาดเราเป็นผู้หญิงอะเรายังมองเลยเนาะ เรื่องหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติมากสายหยาบของเราเหมือนจะเก่ง โถเอาให้จริงเถอะลูกเอ้ย ถึงใครบอกธนดลก็ล่อนนู่นนี่นั่น ทุกคนแต่ที่ผ่านมาเราเห็น บุ๋มเชื่อว่าน้องโดนแฉมาไม่รู้กี่รอบแล้วเห็นน้องไม่รู้กี่รอบใช้คำนี้เลยบุ๋ม คือ ที่น้องโดนแฉมาจากที่เราเห็นว่ามีแฟนน่ะก็เห็นอยู่แค่คนเดียว คือ19ที่เหลือเนี่ย หมายถึง17เนี่ยเขาไม่นับ เพราะเขา เอาน้องเราไม่ได้พูดอะไรเขาแค่ใช้คำว่าคุยเคยคุย คำว่าคุยของเขานี่มันแปลได้หลายอย่างเนาะ คือเราเห็นอยู่แค่นี้นึกออกไหม ถามว่าเขาเจ้าชู้เขานู่นนี่นั่น ถ้ามันมีจริงมันต้องแบบ ยกตัวอย่างพี่ก้องน่ะเห็นไหมเมียต้อง นั่นน่ะคือของจริง สำหรับธนดลจิ๊บจิ๊บ ไม่เก่งจ้ะไม่จริงไม่ใช่คนจริง
ก็ได้แต่หวังว่าความเจ็บที่อ้างอุกอยู่ในใจ ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป บ่อยากเก็บเอาไว้เสียเวลาที่ต้องเชียมช้ำทุกถ้อยคำที่บอกว่าหากจนวันตายหากเธอต้องฟ้าทิ้งกันไม่มีน้ำตา พรุ่งนี้พร้อมกันทุกคนครับผมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป 17 นาฬิกาครับผม วันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวค่อยให้กันหลังมาอย่ามาพูดตรงนี้คนเห็น หล่อปะไหน อุ้ยถ้าหล่ออย่าเพิ่งลงเลยนะถ้าหล่อเดี๋ยวยอดวิวไปหมดเลยเนี่ย ใครถ่ายหล่อๆไว้อย่าลงนะอย่าลงนะยอดวิวหมดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวไปแชร์ในเพจนะครับเดี๋ยวลงเพจให้ เดี๋ยวลงเพจให้ตอนนี้เลยครับเดี๋ยว
เดี๋ยวลงเพจนะเดี๋ยวไปแชร์ในเพจนะอย่าเพิ่งลงนะ นะขอร้องแหละขอร้องแหละ อยู่หน้าเวทีพอ control ได้อยู่นะ ไม่อยู่หน้าเวทีพอ control ได้อยู่แต่อยู่ใน stream นี่สิ หัวไปแล้วแหละ
ฮะ
ไปแล้วแหละใน stream ไปแล้วแหละ
ขอร้องครับขอร้องขอร้อง ขอเป็นต้นฉบับนิดนึงนะฮะ
คืออุ้ยอย่าเพิ่งลงเลยเดี๋ยวยอดวิวไปหมด คือตั้งแต่ปีแรกกับปายมาตอนปีแรกที่ร่วมวันนี้กับปายมาเนาะ ยอดวิว FC จะลงขนาดไหนยอดวิวผมก็พุ่งแต่2 ปีหลังมาอย่าเพิ่งลงนะครับมันไปดูเขาไปดู FC หมดแล้ว เขาไม่ได้สนใจนักร้องเลยเขาไปดูของ FC หมด
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อะไรครับ
คุณพี่มาอีกแล้ว
อ๋อที่โอเคโอเค ได้เลยจ้าแม่ห้างจะมากับไผนี่
บอกนึกว่าเธอมากับผัว
ป้าเจ้าคือบลืมหืมแท้ ดูนม ไม่ก็ดูเป็นธรรมดาแหละก็น้องเขาเซ็กซี่ขนาดนี้ไง
ทำมาให้ดูเนาะ
กูอยากกำมึงเลยเนาะ กูอยากกำกะคักมึงเลยเนาะ กำมือโอ้ย โอ้ยพี่ ออดพี่ออด จัดการสิพี่ น้องเคยรู้จักคำว่าพุ่งเหลาไหมหนู
โอ๊ต
ฮะ
โอ๊ตบางใหญ่มานี่
ทางนู้นมีนมทางนี้มีตังค์พี่จะไปทางไหน
พี่ไม่ค่อยชอบนมเท่าไหร่ค่ะ
ไป
คือพี่ดื่มมาตั้งแต่เล็กจนโตแล้วพี่เบื่อนม ทุกวันนี้ใครๆก็รู้ว่าเส้นทางการเดินชีวิตเรามันต้องใช้เงินอย่างเดียวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยน้องเฟิร์นเขาจะเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบ น้องเฟิร์นเขาจะเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบบลึมหึ่ม ในการมาคอนเสิร์ตไงแต่วันนี้เจอน้องเขามารอบเดียวเท่านั้นแหละ เฟิร์นอย่าหันหลังคุยกับพี่ ใครฝากมาให้ พี่พูดมา100 1,000โอ้ย หนึ่งใครให้พี่แอล โอ้ยมันเหมือนกับ มันเหมือนกับเรื่องราวซ้ำๆเดิมๆยังไงก็ไม่รู้
ยังไงฮะยังไงฮะ
ให้แล้วให้อีกให้แล้วให้อีกว่าจบว่าสิ้น
เอาไหมฮะ
อ้าวถามได้ก็เอาสิ ก็ขอให้พี่แอล ร่ำรวยนะครับแล้วก็ได้บุญนะเมื่อวานได้บุญนะได้บุญนะหอบคนเมาคนอ้วกกลับบ้านเมื่อวาน เอาถุงกระแรงใส่หูดู
เฮ้ย ขอ 2,000 นะ
เอาทำไม
ขอ 2,000
เอาไปทำไม
ฮะ
เอาไปทำไม
ฝั่งนี้หนึ่ง
เฮ้ย เดี๋ยว
ครับ บอกแล้วพรุ่งนี้ยก3 งาน